ไปต้อนรับอะไรนะ
เป็นทีมงานคณะ
อุ้ยอ่ะทักทายกันนะคะ พี่ชายกับน้องชาย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pao ตามติดชีวิต มิ่งมงคล ดูดูดูมือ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  โอ้ย <laughs> ไม่ทันใจนะคะ พ่อไม่ทันใจผมเลย
โอ้มันกล้วยข่อยแปรบ่หรอบ่
<laughs> ดูดูมือ เด็กชายมิ่งจะไปไหนครับ ผมจะไปไหนครับมิ่ง
ไป วันนี้ไปต้อนรับ
วันนี้ผมออกงานอีกแล้วนะครับแม่แม่ วันนี้ออกงานอีกแล้วอุ้ยจกกินกล้วยเองโอ้ยโอ้ยไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกช่องครับ ไม่ถูกช่อง เออช่องนั้นแหละครับ ถูกแล้ว โอ้ยจกกล้วยกินเอง โอ้ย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 จกตูดพ่อเปาแล้ว
กินน้ำสิ
<laughs> ตายแล้ว
โอ้ย
เดินทางต่อครับ เดินทางต่อ เร็วๆหน่อยพ่องานเขาเริ่มแล้วนะ งานเขาเริ่มแล้ว มิ่งบอกเร็วๆหน่อยพ่อ ไม่ทันเขา ดูดูอุ้ย อ้วนตุตะ อ้วนตุตะ <laughs> ตะมุตะมิ
บ่แม่นได้หยังไปทางไหนบ่แม่นเด้ ข่อยย้าน วัยรุ่นสี่ขามีเขาไล่นะบ่แม่นว่าย้านช้างตื่นนี่ข่อยย้านวัยรุ่นสี่ขาไล่ได้ยินเสียงบักลิงอยู่เนี่ย โอ้ย
อาบน้ำหล่อๆ <laughs> อาบน้ำหล่อๆครับ ผมออกงาน วันนี้ผมจะไปต้อนรับนะครับ ต้อนรับ คณะ อะไรนะพ่อเปา ไปต้อนรับอะไรนะ
เป็นทีมงานคณะ
พรรคภูมิใจไทยเห็นไหม
งาน เป็นมาเยี่ยมชมเมืองสุรินทร์น่ะนะ
ค่ะคณะท่านสส
แม่น
พรรคภูมิใจไทยนะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะ อุ้ย
ไม่เข้าไปเบิดหรอก
อุ้ยอุ้ยเร็วๆรีบหน่อยรีบหน่อย
เขาสิไปลงซื้อท่านบ่นี่
<laughs> 9 โมงแล้ว9:30กว่าแล้วมิ่ง โอ้ยเร็วๆเร็วๆครับ อุ้ยรีบมากเลย <laughs> รีบมากเลย
มาทางเหนียวมีปอง
เดี๋ยวเราไปรับชมภายในงานกันนะคะ เร็วพ่อเร็วเร็วพ่อเร็ววิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย เร็ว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  ดูดูดู พ่อพาวิ่งก็จะวิ่งแล้ว
เฮ้ยเรียนนี่เลยสิเอา
<laughs> จะวิ่งทันผมไหม <laughs> วิ่งบอกถ้าวิ่งเนี่ยพ่อวิ่งไม่ทันผมหรอก
เรียนละ เรียนมาท่าน ว่าแม่นสิเรียนร้อยเขาไปทางด้านนี้ รถเจ้าสิไปไหนบ่ เจ้าสิอยู่ทะเล
อุ้ย ฟังเสียงแล้วเขาน่าจะเริ่มงานแล้วนะคะวิ่งไปสายหรือเปล่า
อาจารย์ขี่รถเตะตุยเนี่ยอาจารย์ไหม
เจ
เพิ่น หาแนวไปทางเพิ่น
<laughs>
ฟังเสียงกระดิ่ง นักเรียนเลย
นู่นไงเขากำลังตามมาอีกเชือกหนึ่ง มางานเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ <laughs> แต่ว่ากำลังมาเหมือนกัน
เดี๋ยวหน่อยโอ้ย เป่าไปแสดงเนาะ เดี๋ยวค่อยสิ
ไปแล้วไปเริ่มวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็วลูก เขาไปตรงไหนอ่ะ อ๋อพูนะพี่ละมิดบอก เขาต้องจอดรถไว้แถวนี้แม่นบ่ ค่ะเดี๋ยวไปรับชมภายในงานนะคะแม่แม่ ถึงงานแล้วครับ โอ้โหเยอะเลยนะคะพี่ช้างน้องช้างเยอะเลยนะคะ เด็กชายมิ่งเอาขยะไปทิ้งนะคะ พ่อกินน้ำเสร็จแล้วเด็กชายมิ่งเอาขวดน้ำไปทิ้งให้พ่อนะคะ ไปหาพี่ชายหาพี่ชาย
หายแล้ว หายแล้ว อันนี้ก็หายแล้วโอ้ยซ้ำจะได้ออกมา
<laughs>
โอ้อันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะทักทายกันนะคะ
18 มื้อ
พี่ชายกับน้องชาย
มันหายแล้วมื้อนั้นแล้วก็นี่ไปป้อนมันแก้วน้ำบ่นี่กำลังแบบเสื้อพระท่านหมดนะ
ว่าท่านหายดี
เออ
โอ้โอ้โอ้
จวดเลยบัด
ใส่ตูดด้วย อ่ะเต้นเต้นแข่งกันหน่อยแล้วนี่แล้วโชว์สเต็ปแล้ว
มันมีดนตรีไปบ่เป็นเด้
มันมีดนตรีไปว่าเป็นมันต้องจังหวะมากไหม
โอ้ ต้องมีดนตรี
แม่น คุณนะ มันต้องมีจังหวะจะถอยมาถอยมาถอย
เออ
น้อย
ดูพี่ใจ
เคยได้กินเลย
ดูมิ่งนะคะ
พูดละ
เออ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 
มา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 
<laughs>
รุ่นเดียวกันมาเอาเด้
เออ
รุ่นไปรุ่น
ไปหารุ่นใหญ่โอ้ผู้สาวไม่ได้โอ้ผู้สาวอะไรเนี่ยมึงครับ พี่เพิ่นมา
มิ่งเข้ามาร่วมแจมกับพี่ๆนะคะ จะไปไหน เล่นกับพี่ก่อนเร็วถามข่าวพี่เร็วเป็นยังไง
หายป่วยดี100%ไป
ตั้งแต่เป็นท้องเสียมาบ่เคยให้โดนปันนี้
แม่นบ่อันนี้โดนนะครับ
แม่นอันนี้โดนนี่โดนคักเลย
ครึ่งเดือน
พี่เป็นอะไรครับพี่
พี่แม่งกับข้าท้องคือกัน
อ๋อ
กำลังหายพร้อมๆกันเนี่ย
มามามา
เอาถูเข้าไปก็คือสีมวนเนี่ยต้นเหนียว
โอ้ย
เอา
ได้ที่ถูถูแล้วนะคะตอนนี้
สิได้
<laughs>
ง่าสิได้ครึ่งหนึ่งของพ่อใหญ่บ่เนาะนี่
โอ้พ่อใหญ่
เนี่ยพ่อใหญ่เนี่ย
ปาด
จักปีแล้วครับ 90มา
90
90เลยดินี่เพิ่นยังแข็งแรงอยู่เลยนี่
โอ้
มา
ใหญ่มากเลยบิ๊กบิ๊กเลยนะคะงานนะคะแม่แม่
รู้ไป
โอ้โห
รู้หน่อย
<laughs> เอาไปแล้วพี่ลองทำไมพี่ พี่จอยลองทำไม
ไอ้อาบน้ำกันนี่คุณนะ
<laughs> พี่จอยบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
มาโอ้ถูหลังครับพี่ มา โอ้คุณน่ะทีมงานเท่าไหม คุณน่ะโอ้
ทีมงานรถพ่วงบอก
ทีมงานบ่ได้ไหม
โอ้
มา
ตังหงานะคะตังหงา
ไปหาผู้สาว หาผู้สาวเดี๋ยว
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ
ครับผม
เข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ
ผมไปที่หน้าครับผมสวัสดีครับ
ก็ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้ขอคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ